สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันเช่นเคย วันนี้ครับเราก็มาจัดอันดับกับ สิบ เกมฟรีมาแรงยอดฮิตครับที่มีคนเล่นมากที่สุดเยอะที่สุดประจำเดือนนี้กันนะครับนับเฉพาะเกมมือถือสโตร์ไทยเท่านั้นกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเกมเมอร์บ้านเราเนี่ยชอบเล่นเกมไหนกันบ้างและมีเกมอะไรที่มาเกาะติดชาร์ตทั้ง สิบ ครับส่วนเกมไหนจะเป็นแชมป์หรือหลุดออกไปบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ FIFA Football มาเป็นอันดับที่ สิบ กันเลยครับสำหรับเกมมือถือฟุตบอลนะจากค่าย อี เอ ตัวเกมในเวอร์ชันมือถือนี้ถือว่าฮิตไม่แพ้กันครับด้วยความเล่นที่ไม่ยุ่งยากบวกกับกราฟิกที่สวยงามลื่นไหลทั้งการเลี้ยงส่งมงยิงมาพร้อมกับลิขสิทธิ์แท้ของตัวนักเตะสนามรวมไปถึงอีเวนต์ต่างๆในการแข่งขันมากมายเกมนี้เราจัดทีมฟุตบอลของเราได้เลยนะปั้นนักเตะซื้อขายลงแข่งทำได้หมดรวมไปถึงการ พี วี พี กับคนอื่นก็ทำได้เช่นเดียวกันใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของฟุตบอลนะแต่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้บอกได้เลยว่าพลาดมากๆครับ อันดับที่ เก้า Super Sus ร่วงลงมาเป็นอันดับที่ เก้า กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม Super Sus เกมแนวตอแหลน้องใหม่ครับที่ฮิตติดลมบนมาได้สักพักหนึ่งแล้วสำหรับตัวเกมนี้ครับเน้นป่วนเน้นฮารองรับการเล่นร่วมมือกันถึง สิบ คนและมีการปรับใช้งานภาษาไทยกันได้ด้วยจุดเด่นที่แตกต่างจากเกมแนวนี้ทั่วไปครับคือลูกเล่นในเรื่องของบทบาทตัวละครนะครับที่ตัวละครแต่ละตัวนั้นจะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างออกไปและล่าสุดตอนนี้ตัวเกมเพิ่งมีการอัปเดตระบบที่เป็นอีเวนต์ใหม่ๆเข้ามาเพียบนะถือว่าเป็นเกมมาแรงขึ้นสโตร์ไทยติดชาร์ตกันแทบทุกเดือนครับที่น่าเล่นจริงๆยังไงอย่าลืมลองชวนเพื่อนเข้าไปเล่นกันดูนะครับ อันดับที่ แปด Garena Free Fire เกาะอันดับ แปด เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นครับสำหรับเกม Free Fire ซึ่งล่าสุดก็เพิ่งจบไปหมาดๆเลยครับกับกิจกรรมฉลองครบรอบ ห้า ปีนะจับมือกับจัสตินบีเบอร์ครับศิลปินระดับโลกเปิดคอนเสิร์ตกันในภายในเกมครับและมีการเปิดตัวเพลงใหม่กันด้วยรวมไปถึงจัดกิจกรรมพิเศษมากมายภายในเกมนี้แน่นอนว่าตัวเกมเขานั้นฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะครับมาพร้อมกับกราฟิกที่ไม่กินสเปคเครื่องมากมายเท่าไหร่นักมือถือสเปคเริ่มต้นก็น่าจะเล่นกันได้แทบทุกเครื่องแล้วล่ะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมาแรงทุกเดือนนะตอบโจทย์ทุกสายการเล่นครับไม่แปลกเลยที่ยังฮิตติดลมบนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ อันดับที่ เจ็ด Candy Crush Saga กลับมาฮิตติดชาร์ตในเดือนนี้กันอีกแล้วครับสำหรับเกมที่จัดได้ว่าเป็นเกม casual สดใสจากค่ายคิงครับเกมนี้สามารถกวาดรายได้ไปเยอะมากๆนะและเป็นเกมที่ใครหลายๆคนก็สามารถเล่นได้ครับโดยระบบการเล่นที่ไม่ซับซ้อนแต่ก็ทำเอาหัวร้อนอยู่เหมือนกันนะถ้าผ่านด่านไม่ได้ตัวเกมเปิดมาเป็นสิบปีแล้วนะและคนเล่นก็เยอะตลอดครับใครหาเกมมือถือเล่นแก้เบื่อตัวเกมนี้ถือว่าต้องเพิ่มเข้าไปไว้ใน list กันครับ อันดับที่ หก Garena Moonlight Blade ร่วงหล่นลงมาเป็นอันดับที่ หก กันเลยครับสำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์จากค่าย Garena ครับแต่ก็ยังคงเกาะติดชาร์ตเอาไว้ได้อยู่นะด้วยความที่เป็นค่ายยักษ์ใหญ่ทุนหนาครับบวกกับเกมเขาค่อนข้างเล่นเพลินอยู่เหมือนกัน สำหรับตัวเกมบอกได้เลยว่าภาพสวยตรงปกไม่จกตาแถมยังสามารถปรับแต่งตัวละครกันได้แบบละเอียดสุดๆทางด้านของ Effect Skill ก็ดุดันได้ใจครับถ้าเป็นคนที่ชอบแบบหนังจีนจอมยุทธเล่นกันได้ยาวๆนะสำหรับเกมนี้จัดว่าเป็นเกมใหม่ฟอร์มดีที่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ อันดับที่ ห้า Garena อาร์ โอ วี วูบลงไปในเดือนก่อนแต่ว่าเดือนนี้ก็สามารถขยับขึ้นมาได้อีกก้าวนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี เรียกว่าหาเกมไหนเนี่ยเอาพี่เขาลงยากจริงๆครับที่เป็นเกมแนว MOBA ด้วยแล้วก็ อาร์ โอ วี นั้นถือว่าเป็นเกมเก่าเอาเรื่องเลยและเป็นเกมที่ไม่เคยหลุดชาร์ต top สิบ ไปเลยแม้แต่เดือนเดียวครับล่าสุดตอนนี้ อาร์ โอ วี นั้นก็เตรียมเอาใจแฟนๆแจก skin ใหม่กันแบบรัวๆนะซึ่งที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยเห็นจะเป็นวันที่ สิบ กันยายนนี้แหละครับที่จะมีกิจกรรมแจก skin ผีกระสือครับแบบฟรีๆถาวรกันเลยนะพร้อมกับเรื่องราวสุดสยองขวัญจากมินนี่ครับแล้วก็แจ็ค The Ghost Radio รับประกันความน่ากลัวจัดเต็มแบบสิบกะโหลกกันเลยครับถือว่าเป็นเกมดังที่ทุ่มทุนสร้างเพื่อแฟนๆมากๆนะใครเป็นแฟนคลับของเกมนี้เตรียมตัวรอรับ skin ฟรีกันได้เลยครับ อันดับที่ สี่ Subway Surfer สำหรับเดือนนี้เกมวิ่งในตำนานอย่าง Subway Surfer ครับเข้าชาร์ตมาเป็นที่ สี่ กันครับขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะตัวเกมมีการอัปเดตไม่หยุดครับไม่พักกันบ้างเลยและสำหรับเกมนี้หลักการเล่นนั้นก็โคตรง่ายแต่ว่าคนเล่นนั้นเยอะจริงๆสเปคไหนก็เอาอยู่ครับต่อให้ไม่ต่อเน็ตก็สามารถเล่นกันได้เช่นเดียวกันกระโดดหลบซ้ายหลบขวานะใครไวกว่าก็สามารถทำแต้มกันได้เยอะครับเป็นอีกหนึ่งเกมทั้งมันและก็หัวร้อนในเวลาเดียวกันเลยล่ะครับ อันดับที่สาม One Piece Bounty Rush อยู่ๆก็ดันมาถึงอันดับสามกันเลยครับในช่วงนี้ถือว่ากิจกรรมเยอะและก็แจกของกันเพียบครับสำหรับเกมมือถือแอคชั่นจากการ์ตูนดังอย่าง One Piece ตัวเกมนั้นจะเป็นการจัดทีมตัวละครหลักที่ขนกันมาถึง สี่สิบ ตัวครับซึ่งการเล่นจะต้องควบคุมหนึ่งตัวละครและสามารถสลับเปลี่ยนใช้งานตัวละครอื่นๆได้ตามอย่างอิสระเลยทางด้านของกราฟิกและเอฟเฟกต์ตัวเกมนี้จัดเต็มกันแบบสุดๆแถมยังดึงจุดเด่นของแต่ละตัวละครออกมาได้อย่างครบถ้วนอีกด้วยงานนี้แฟนๆ One Piece ที่ยังไม่เคยลองครับต้องโหลดมาลองกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ อันดับที่สอง Roblox ขาขึ้นมาแล้วครับสำหรับเกม Roblox นะขวัญใจเด็กๆครับจากค่าย Roblox Corporation ตัวเกมถือว่าเป็นสุดยอดของความสร้างสรรค์ตามจินตนาการแบบไม่รู้จบอันนี้คือสามารถเล่นได้เรื่อยๆจริงๆเลยไม่ว่าจะเข้าไปกี่โมงกี่ยามก็มีคนออนไลน์ตลอดเวลาครับหาอะไรสนุกๆทำกันได้เรื่อยๆครับแมปนี้ก็เยอะและก็แรงแทบทุกแพลตฟอร์มใครที่ยังไม่เคยลองตัวเกมนี้ต้องเข้าไปแวะจัดกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ อันดับที่หนึ่ง Ragnarok Tactics ทู เพิ่งเปิดมาก็โชว์แจ๋วกันเลยครับกับเกมมาแรงประจำเดือนนี้ครับสำหรับเกม Strategy อาร์ พี จี ผสม Idle ตัวใหม่ล่าสุดครับจาก ไอ พี อมตะตลอดกาลอย่าง Ragnarok นั่นเอง ซึ่งตัวเกมนั้นจะมาแนวแบบจัดทีมต่อสู้ครับโดยหลักๆเนี่ยจะมีระบบของธาตุแพ้ทางให้วางแผนกด combo skill กันได้ตามใจชอบผสมผสานกับการเล่นแบบระบบ Idle ครับฟาร์มทรัพยากรกันได้แบบ auto ให้เล่น chill กันเข้าไปอีกนะและที่สำคัญตัวเกมสามารถปรับใช้งานภาษาไทยกันได้ด้วยครับเข้าถึงเกมนี้กันได้แบบไม่ยุ่งยากเลยบอกเลยว่าแฟนๆซีรีส์ Ragnarok เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับตัวเกมนี้ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะกับ สิบ อันดับเกมมือถือเล่นฟรีมาแรงบนสโตร์ไทยประจำเดือนนี้ครับถ้าใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของเกมไหนหรือเล่นเกมอะไรแล้วมีอะไรอยากจะบอกเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยครับส่วนคนที่หาเกมเล่นเนี่ยลิงก์ทั้งหมดแปะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเดิมถ้าชอบเนี่ยก็จัดกันได้เช่นเดียวกันและยังไงฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ